สวัสดีครับ โจนัทเดช300องศานะครับกับ GoPro Max นะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่ The BabaNest ศรีพันวา ก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงดินเนอร์นะฮะ กินบรรยากาศก่อนจะทานข้าวเย็นนะครับ วิวนี้คือวิวอลังการงานสร้างหลักแสนล้านที่สุดของประเทศไทย วนดู คนเยอะใช้ได้แล้วแต่ตอนนี้รอบที่นกบินอยู่คือนกนางแอ่นครับ พระอาทิตย์ตกพอดี ครับที่แห่งนี้ก็จะเรียกว่าเป็น cocktail lounge นะฮะเป็นบาร์เลาแบบ360องศานะครับ แล้ววันนี้ทางจิวพัทก็มี พิเศษ special ให้เรานะก็คือไวน์ชิลีนะครับ คือ แบรนด์นี้นะครับมาจากชิลีนะฮะ ซานพีโดรถ้าเสียงผมออกผิดก็ขออภัยนะครับ 150 ปีแล้วแบรนด์นี้นะครับก็ Nine Life นะครับแมว 9 ชีวิตนะฮะนี่แมวดำน่ารักทีเดียวนะครับ เป็น Cabernet Sauvignon นะฮะซึ่งเป็นพันธุ์แล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าโด่งดัง แล้วก็เป็นการหมักแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า ระดับต้นๆนะครับของไวน์ทั่วโลกทีเดียวนะครับแล้วมาดื่มกันดูดีนะครับ มันจะมีความฝาดนำแล้วก็ เหมาะกับกินกับ เนื้อนะฮะเนื้อหมูเป็น pork หรือว่าเป็น เนื้อวัวนะฮะจะเหมาะกับไวน์แดงมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่า ตัวของ Cabernet Sauvignon เนี่ยถือเป็นไวน์ที่ขึ้นชื่อทั่วโลกนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็ลองสั่งกันดูนะครับกับ ไวน์ Gato Negro Nine Life นะครับ ทาสแมวน่าจะชอบ <laughs> แมว9ชีวิต เมนูเริ่มต้นนะฮะก็จะเป็นแบบ starter นะฮะที่นี่ก็จะเป็นแบบเม็กซิกันหรือทาโก้นั่นเองนะครับ ปกติถ้าคนเคยกินอาหารเม็กซิกันเนี่ยทาโก้นี่เป็นแบบ เป็น signature เขาเลยนะครับ ก็เป็นแบบไก่นะครับ มี แบบหลายแบบนะครับ นี่มีหลายแบบเลยนะที่นี่อาหารของเม็กซิกันจะเน้นมะเขือเทศนั่นเอง ซึ่งเรารู้ว่ามะเขือเทศมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็น healthy food ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลองกินดีกว่าทาโก้ไก่ ชิมดูนะฮะ อุ่นๆลง
นี่กำลัง sunset สวย
หอมเครื่องเทศเม็กซิกัน เชียร์กับวิวสวยๆนะอุ้ย หยดเลย <laughs> อร่อยมากครับลองมาทานกันได้นะครับทาโก้ที่BabaNestครับ